มาดูวิธีการเคลียร์ค่าการนับหมึกนะครับ โดยปกติแล้วถ้า printer ของเราเนี่ยถ้าหมึกมันหมดแล้วหรือเราผ่านการเติมหมึกมาแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วในบางทีเนี่ยพอค่าการนับหมึกมันเต็มจริงๆเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าไม่สามารถพิมพ์ได้เพราะว่าหมึกหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีการเคลียร์นี่เคลียร์ยังไง ผมเคลียร์ไปแล้วรอบนึงนะ สิ่งที่คุณต้องมีเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือโปรแกรมที่มีชื่อว่า Service Tool นะครับ เป็นโปรแกรมของ Canon เอาไว้ พูดง่ายๆคือเอาไว้ให้ช่าง Canon เขาใช้ในการ service เครื่องนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราจะเอามาใช้ในการ service ด้วยตัวเองเพื่อไปลด ภาระนะครับ ไม่ต้องให้ช่างเขามา <laughs> ให้มาเป็นภาระช่างเขาเราทำของเราเองได้นะครับอ่ะโปรแกรมนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงค์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่าง description แล้วกันนะครับ คุณก็เข้าไปดาวน์โหลดได้ นะโอเค เมื่อมีโปรแกรม Service Tool แล้วนะครับ ให้คุณไปที่ printer ของคุณ ขั้นแรกคือปิด printer ไปก่อน นะครับ ปิดไปก่อนเลย หากระดาษเปล่าใส่เข้าไป จากนั้นกดปุ่ม feed กระดาษค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม power ค้างไว้ จากนั้นปล่อยปุ่ม feed กระดาษ แต่นิ้วยังอยู่ที่ปุ่ม power นะ แล้วก็กดปุ่ม feed กระดาษ 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 แล้วก็ปล่อยพร้อมกัน นะครับ เครื่องมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กพักหนึ่งอะแล้วรอจนกว่าไฟตรงนี้มัน จะติดปกติ นะครับพอไฟติดปกติปุ๊บ นี่คือการเข้าโหมด service ของ Canon นะครับ วิธีการเข้าโหมด service ของ Canon ใครตามไม่ทันย้อนกลับไปดู เมื่อกี้อีกทีหนึ่งง่ายๆนะครับแล้วทีนี้เราก็เข้ามาที่ โปรแกรม Service Tool อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมัน run แล้วนะครับ มันก็จะมี คำสั่งเยอะแยะเลยนะครับเซตอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องสนใจเรามาสนใจตรงนี้พอนะครับ Color Clear นะครับ Clear Ink Counter นะครับ ก็คือตามความหมายเลยก็คือให้ล้างการนับจำนวนการพิมพ์ซะหรือนับล้างการนับหมึกซะแค่นั้นแหละง่ายๆนะครับ เราก็ไปที่คลิกที่คำว่าเซตหนึ่งครั้ง โป๊ะ รอสักพัก แล้วเครื่องมันก็จะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก มันก็จะ feed กระดาษออกมา โอเค แค่นี้เองเสร็จแล้ว มันก็ขึ้นว่าฟังก์ชัน finish เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มาที่ ตัวนี้นะครับ EPROM EPROM นะครับ EPROM แล้วเราก็มา กดโอเคหนึ่งครั้ง เอากระดาษใส่เข้าไปในเครื่องอีก มันก็จะปริ้นอะไรสักอย่างออกมา นะครับ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือการเคลียร์ค่าซับหมึกเสร็จแล้วจบ นะครับ ปิดโปรแกรมสามารถสั่งปริ้นได้ต่อเลยโอเคพอคุณจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณปิด printer ครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดใหม่เพื่อที่จะให้มันกลับเข้าสู่โหมดการทำงานปกตินะครับ คือออกจากโหมด service นั่นแหละนะครับ แล้วเราก็จะมาสั่งพิมพ์นะครับ ผมจะสั่งพิมพ์ไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์ที่ใช้แถมไปกับงาดำนะครับวิธีการรับประทานนะผมจะพิมพ์3แผ่นแล้วกัน นะครับ3ชุดนะครับ แล้วก็มาที่ปริ้นเลย มันไม่แจ้งว่าหมึกหมดแล้วนะครับ เห็นไหม อ๋อ ยังแจ้งอยู่นะครับ แต่ก็ปริ้นได้ รอมันล้างหัวพิมพ์แป๊บ เรียบร้อยปริ้นได้แล้ว คุณภาพเหมือนเดิม หมึกเติม แล้วก็เตรียมใส่อีกแผ่นเข้าไป ได้ยินเสียงกรีดกราร์ดด้วยนะครับ ไอ้ลูกเด็กรัสเซียมาจากไหนไม่รู้มาอยู่เป็นปีแล้ว งงๆ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะใช้ หมึกเติมของเราไปได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ จนกว่าหัวพิมพ์จะพังอ่ะ แล้วทีนี้คุณจะเปลี่ยนตลับหมึกหรือเปลี่ยนเครื่องก็แล้วแต่คุณเลย นะครับโอเคนะครับสำหรับวิธีการเคลียร์ ค่า ink count หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเคลียร์ค่าซับหมึกอะไรเงี้ยก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ